ครับอรุณสวัสดิ์ครับท่านครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับ อยู่ที่จังหวัดพะเยานะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับเวลาก็เจ็ดโมง สามนาทีนะครับนัดตรงนี้นะครับ ผมได้มาสังเกตการณ์นะครับการเตรียมความพร้อมในการ เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือว่าสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่นะครับ จุดที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ครับก็คือที่ว่าการอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยานะฮะซึ่งอยู่ ในติดกับศาลากลางจังหวัดพะเยานะครับ ที่นี่เป็นหน่วยเลือกตั้งนะครับหน่วยที่สิบเอ็ดและหน่วยที่สิบสองนะฮะจำนวนสองหน่วยที่ ดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับ หน่วยที่สิบเอ็ดนี่ครับก็จะเป็นในเขตพื้นที่ตำบลบ้านต๋อมนะครับหมู่สิบเอ็ดนะครับ สำหรับของ ที่ อำเภอเมืองนี่นะครับก็มี ในเขตอยู่ในเขตหนึ่งนะครับเมืองก็แม่ใจนะฮะซึ่ง มีผู้สมัครอยู่ ทั้งหมดของพะเยานะฮะ ที่เขตเมืองนี่นะครับก็สิบเจ็ดคนนะครับก็มีผู้ใช้สิทธิ์อยู่ หนึ่งแสน เจ็ดร้อยสิบคนนะครับแล้วก็แยกเป็นชาย สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบแปดคนแล้วก็แยกเป็นหญิงห้าหมื่นสามพันห้าสิบสองคนนะครับรวมทั้งสิ้นมีผู้ใช้สิทธิ์อยู่ทั้งจำนวนทั้งสิ้นนะครับหนึ่งแสน เจ็ดร้อยสิบคนนะครับซึ่งขณะนี้นะครับก็มี ผู้ใช้สิทธิ์นะครับเริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับในในณณเวลาตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คิดว่าตรงนี้นะฮะอีกแปดโมงตรงนะครับก็จะมีการ เปิดคือผู้ใช้สิทธิ์เข้าไป ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับผมมาอาสานะครับรายงานเกี่ยวกับบรรยากาศของการเลือกตั้งนะครับที่จังหวัดพะเยา เลือกตั้งสสนี่นะครับผมมาอยู่ที่ ที่ว่าการอำเภอเมืองพะเยานะครับในเจ้าวันนี้นะครับผมมาเริ่มตั้งแต่ ก่อนเตรียมการนะครับก่อนที่จะเปิดหีบนะครับก็ข้อมูลทั่วไปของ ผู้สมัครของในเขตหนึ่งเขตสองที่จังหวัดพะเยานี่นะครับก็จะมีผู้สมัครสสอยู่ทั้งสิ้นสิบเจ็ดคนนะครับ มีประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสิบ คนนะครับแยกเป็นชาย สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบแปด คนแล้วก็เป็นหญิง ห้าหมื่นสามพันห้าสิบสอง คนนะครับรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสิบ คนนะครับมีผู้สมัครสสอยู่จำนวนทั้งสิ้นสิบเจ็ดคนนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้ก็ช่วงนี้เป็นบรรยากาศก่อนเวลาแปดนาฬิกานะครับก่อนที่จะเปิดให้ลงคะแนนนะครับ ที่นี่ประกอบไปด้วยนะครับที่ว่าการอำเภอเมืองนี่ครับประกอบไปด้วยหน่วยที่สิบเอ็ดและหน่วยที่สิบสองนะครับจำนวนสองหน่วยนะฮะสำหรับหน่วยที่สิบเอ็ดนั่นนะครับก็มีผู้มีสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้นสามร้อยสิบแปดหลังคาเรือนนะครับก็มีประชากรทั้งสิ้น เจ็ ร้อยสี่สิบเก้า คนนะครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับแยกเป็นชาย สามร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับแยกเป็นหญิง สามร้อยหกสิบแปด คนนะครับแล้วก็ในเขตในหน่วยที่สองหน่วยที่สิบสองนะครับก็ประกอบไปด้วยเป็นหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองพะเยานะครับก็มีจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหลังคาเรือนนะครับมีประชากรที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้นเจ็ดร้อยสิบแปดคนนะครับแยกเป็นชายหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เป็นหญิงห้าร้อยห้าสิบสี่คนนะครับที่มาจากไหนกันครับนะฮะ
อ๋อมาจากวิทยาลัยพยาบาลเนี่ยค่ะ
อ๋อ ของเขามีวิทยาลัยพยาบาลมีนักศึกษากี่คนครับ
สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าคนเจ้า
สี่ร้อยกว่าคนละก็ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้สิทธิ์ที่นี่ครับ
เจ้า ค่ะค่ะใช้สิทธิ์ที่นี่ค่ะ
อ๋อใช้สิทธิ์ที่นี่ฮะแล้วก็น้องๆมาจากจังหวัดไหนครับ
อ๋อหนูมาจังหวัดจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
เชียงราย
เจ้า
อ๋อ แล้วก็ที่มาที่มีใช้สิทธิ์ เยอะไหมที่จะมา
เยอะค่ะ
เยอะเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับทำไมถึงมาเลือกตั้งครับเพราะอะไรครับ
ก็อย่าใช้สิทธิ์ของตัวเองอะค่ะ
ตัวเอง
ค่ะอย่าเลือกคนดีเข้าสู่ประเทศ
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวถามน้องคนนี้แหละครับน้องทำไมถึงมาเลือกตั้งครับ
อ๋อ ก็เหมือนเพื่อนเลยค่ะ คืออยากมาใช้สิทธิ์แล้วก็ เปิดเปลี่ยนแปลงประเทศเนี้ยค่ะ
เปลี่ยนแปลงประเทศนะฮะอยากให้ประเทศเป็นไงบ้างครับ
ก็พัฒนาไปทางที่ดีขึ้นค่ะ มีผู้นำที่ดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกนะคะ ก็อยากจะขอเลือกในสิ่งที่ตัวเองคิดค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากจะเลือกคนดีเข้าสู่ประเทศค่ะทำงานประเทศแล้วก็เพื่อประเทศให้มีความก้าวหน้าเจริญมากกว่านี้ค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีน้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชชนนีพะเยานะครับก็มาแต่เจ้านะครับมา คึกคักกันทีเดียวนะครับแล้วก็ขณะนี้นะครับก็มีการทยอย มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็มา มาพร้อมนะครับที่จะ ต่อคิวอย่างยาวเหยียดนะครับที่จะเปิด ลงคะแนนในครั้งนี้นะครับ
เวลาแปดนาฬิกา
ครับพอครบเวลาแปดนาฬิกาตรงนะครับผู้เข้าร่วม ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะครับก็เข้าแถวยาวเหยียดนะครับเพื่อที่จะรอ เข้าคิวนะครับเพื่อ ยื่นบัตรนะครับขอรับบัตรเพื่อลงคะแนนในคูหานะครับตอนนี้ก็ หลังจากที่เคารพธงชาตินะครับแปดนาฬิกาตรงพร้อมกันแล้วนะครับก็ทุกคนก็ยืนตรงเคารพธงชาตินะครับหลังจากนั้นคณะกรรมการประจำหน่วยทั้งสองหน่วยนะครับก็ประกาศคือผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทั้งหมดนะครับได้เข้าคิวต่อแถวนะครับเพื่อยื่นบัตรประชาชนแสดงหลักฐานนะครับในการรับบัตร เลือกตั้งนะครับเข้าเข้าไปคูหาเพื่อกา ที่ตัวเองประสงค์นะครับแล้วก็ไป หย่อนลงในหีบนะครับ
สำหรับจังหวัดพะเยาสามเขตเลือกตั้งมีหน่วยลงคะแนนอยู่แปดร้อยสี่สิบแปดหน่วย นะครับซึ่งทุกหน่วยเนี่ยพร้อมเปิดการลงคะแนนแปดนาฬิกาครับเขตสองเขตสามก็เช่นเดียวกันครับ ความพร้อมเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยซักซ้อมแล้วก็มีการแจกจ่ายวัสดุซึ่งเช้าเนี้ยแปดนาฬิกาลงคะแนนเปิดลงคะแนนได้ทุกหน่วยครับ
ที่ผ่านมาการเตรียมการมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ
แต่เดิมคาดว่าจะมีพวกลมพายุอะไรนะครับแต่วันนี้เนี่ยเช้านี้อากาศปลอดโปร่งครับซึ่งเราก็เตรียมการไว้กรณีที่มี ลมพายุมีฝนนะครับซึ่งเรามีหน่วยที่เป็นเต็นท์อยู่เก้าหน่วย ที่เขตสามแต่ว่าเราก็เตรียม แผนการไว้นะครับถ้ากรณีที่ ไม่สามารถลงคะแนนที่เต็นท์ได้ก็จะเปลี่ยนสถานที่ไปยัง ที่ใกล้เคียงที่เป็นอาคารนะครับ
จุดที่จะใช้เป็นนับนับคะแนนรวมที่ไหนครับ
เอ่อมันนับคะแนนที่หน่วยทุกหน่วยครับเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะครับเมื่อปิดการลงคะแนนแล้วนะครับกรรมการก็จะเปิดหีบนับคะแนนครับ
ทุกหน่วย ในในในส่วนส่วนรวมนี่หรือเปล่า
ในส่วนบัตรนอกเขตเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรก็จะนับที่เขตเลือกตั้งทั้งสามเขตครับ
ก็ในเขตพื้นที่เขตหนึ่งเขตสองนะครับของจังหวัดพะเยาครับก็คืออำเภอเมืองแล้วก็อำเภอแม่ใจนะครับซึ่งจังหวัดพะเยาเฮานี่ก็สามารถมี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือว่าสสได้ทั้งหมดอยู่สามคนนะครับแบ่งเขตการเลือกตั้งออกเป็นสามเขตด้วยกันนะครับเขตที่หนึ่งประกอบไปด้วยอำเภอเมืองและอำเภอแม่ใจนะครับเขตที่สองประกอบไปด้วยอำเภอเจียงคำอำเภอจุนและอำเภอภูซางนะครับและเขตที่สามก็ประกอบไปด้วยอำเภอดอกคำใต้อำเภอภูกำยาวอำเภอปงและอำเภอเชียงม่วนนะครับวันนี้นะครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับขออาสานำถ่ายทอดบรรยากาศของ บรรยากาศของการเลือกตั้งที่จังหวัดพะเยาครับผมสวัสดีครับ